แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองกันดูล่ะ ในมุมมองของอีกาตัวนั้น จากเรื่องราวของนกอินทรี อีกาอาจจะเป็นตัวร้ายของเรื่องราวทั้งหมด ที่คอยไปก่อกวนเจ้าอินทรีตัวนั้น แต่รู้ไหมว่าในชีวิต คุณเองก็อาจไปก่อกวนคนอื่นได้เช่นกัน แม้คุณจะไม่ได้ตั้งใจก็ตาม ฉะนั้นก่อนที่คุณจะคิดจะทำอะไร ขอให้คุณคิดดีๆก่อน แต่เมื่อคุณพยายามที่จะก้าวข้ามปัญหาของคุณ จงเป็นอย่างเจ้าอีกาตัวนั้น ไม่ว่าปัญหาจะดูใหญ่มากน้อยแค่ไหน จงกล้าที่จะต่อสู้กับมัน แม้คุณเองอาจจะพ่ายแพ้และร่วงหล่นลงมาก็ตาม จงอย่ายอมแพ้และก้าวต่อไป พยายามต่อไป พัฒนาให้ดีขึ้น กางปีกออกไป โบยบินต่อไป และคุณที่เป็นดังอีกาและนกอินทรีในเวลาเดียวกัน แต่จะเปลี่ยนไปในแต่ละสถานการณ์ จงมองให้ออกว่าคุณกำลังรับบทบาทนั้นอยู่ จงเข้าใจตัวเองให้ดี และยอมรับและเข้าใจคนอื่นให้มากขึ้น จงก้าวข้ามความท้าทาย อย่างสง่างามดังนกอินทรี และจงกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย อย่างกล้าหาญแบบเดียวกับอีกา